พามาชมแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของเมืองปายนะฮะห่างจากตัวเมืองปายสักประมาณ10กิโลนิดๆนะครับ
อันนี้คือบ่อน้ำพุร้อนนะครับไทรงามนะฮะที่ ปายนะฮะ อยู่บ้านไทรงาม ผมก็เพิ่งเคยมานะเนี่ย ไม่รู้ว่ามีบ่อน้ำ ร้อนแบบนี้นะฮะ
ก็สำหรับจุดนี้นะฮะจริงๆอยู่ในพื้นที่ การดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะครับ แล้วก็มีค่าเข้าด้วยนะครับตรงทางเข้าเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยเก็บอยู่ก็คนละ20 บาท นะฮะ ก็สามารถเข้ามาเล่นน้ำที่นี่ได้นักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างนิยมนะฮะสำหรับการมาเล่นน้ำที่นี่ถามว่าน้ำร้อนไหมไม่ได้ร้อนมากนะครับก็คือแบบอุ่นๆธรรมดานะครับไม่ได้เหมือนร้อนเหมือน ตรง ฮอตสปริงที่ อยู่ตรงทางเข้าเมืองปายตรงนู้นนะครับ ก็จะคนละแบบนะฮะ แต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยโหน้ำใสน่าเล่นทีเดียวนะฮะก็มีคนมาเล่นเยอะครับ ถ้าจะถามเรื่องเกี่ยวกับว่าเราจะเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรยังไงจริงๆเขามีห้องน้ำนะแต่ว่าไม่ค่อย ดูไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะฮะเป็นแค่เพิง ธรรมดานะครับเดี๋ยวท้ายๆคลิปผมถ่ายภาพไว้ให้ดูด้วยว่าห้องน้ำเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาก็จะจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างหน้าใช่ไหมฮะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้ากันตรงศาลาริมน้ำนี่แหละนะฮะแล้วก็วางกระเป๋าไว้แล้วก็เล่นน้ำกันตรงนี้เลยนะครับ นะฮะจะเห็นว่าน้ำก็จะไหลเป็นลำธารลงไปทางด้านล่าง ตรงนั้นก็จะเป็นลักษณะเป็นบ่อนะฮะเป็นน้ำผุดขึ้นมาอย่างนั้น ก็ตรงนี้ก็จะมีต้นไทร นะครับ ผมเห็นมีกาฝากมีอะไรที่เป็น เส้นสายลงมาเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็เนี่ยละอาคารที่ว่านี่เป็นห้องน้ำ ก็ไม่มีคนใช้ว่างั้นดีกว่า นะฮะส่วนใหญ่ก็จะ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็วางกระเป๋าไว้ที่ศาลานี่แหละแล้วก็ไปเล่นน้ำกัน นะครับ